สวัสดีครับ เอ็ม ซี อี Robo นะครับ วันนี้เราจะมาให้ทุกท่านได้ดู ตัวนี้เป็นเกียร์สโลนะครับ เกียร์สโลหลัง สโลท้าย นะครับ เป็นตัวเกียร์สโลเกียร์ฝากเกียร์ที่ต่อจากตัว เรียกว่า ตัวนี้ต่อกับไอ เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายหรือเดือยหมูนะครับ เสียบเข้าไปในนี้นะครับจำปาก็ ยี่สิบ มิลนะครับ จำปา ยี่สิบ มิล นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้กับเกียร์หลายตัวหลายอย่างนะครับ หรือว่าจะเจาะทำทำตัวเพจตัวนี้ใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยึดตัวกลางเพจนะครับ ตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนัก บรรทุกได้ถึง ห้า ตันนะครับ ห้า ตันนะครับ ตัวน้ำหนักเขาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด โล เก้า โล แปด โลนะครับ เจ็ดแปด โล นะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติก็คือ เขาจะต่อตรงนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ดึงสลิงตัวนี้นะครับก็จะต่อตรงก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ถ้าดึงสลิงไปปุ๊บก็จะเป็นเจ็ดต่อสี่นะครับเจ็ดรอบต่อสี่รอบนะครับ หมุนเจ็ดรอบ ทางเข้าเจ็ดรอบทางออกต่อหมุนสี่รอบนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว ตัว ตัวสลิงตัวนี้นะครับ ตัวดึง ตัวดึงนี่นะครับ เอาให้ดูตรงนี้นะครับ เวลาเรา ดึงสลิง ตัวนี้จะโยกมาแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกก็คือตัวนี้จะถูกดึงแล้ว พอตัวนี้ถูกดึงปุ๊บสโลตัวนี้ก็จะหมุนช้าลงนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดต่อสี่นะครับ พอปลดตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เราเอามาให้ดูนะครับสำหรับ เกียร์สโลต่อเฟืองท้ายนะครับ ต่อเดือยหมูนะครับ เอามาให้สำหรับชาว เอ็ม ซี อี Robo นะครับ หรือว่านักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับ ได้นำไปใช้งานนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็มีที่จำหน่ายอยู่ที่หน้าเว็บ นักประติดประต่อนะครับ นักประดิษฐ์นะครับ สั่งได้ในเว็บเลยนะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ มีค่าขนส่งอยู่ในนี้นะครับ ต้องต้องดูรายละเอียดในเว็บนะครับ สนใจก็สั่งหน้าเว็บได้เลย ดูรายละเอียดและราคานะครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดเจอของที่ราคาถูกกว่าของเรานะครับ ถูกกว่ามากนะครับ ว่าของเราราคาแพง เพราะว่าของเรา เสียภาษีนะครับ เพราะเราทำการตลาด เราต้องมีการเสียภาษีจะว่า เรานำเข้ามาไม่เสียภาษี แต่ว่าการใช้งานการทำการตลาดต้องมีเรื่องของภาษีมาเกี่ยวข้องนะครับ ของเราจึงราคาสูงกว่า แล้วก็เรามีการผ่านการทดสอบ ประสิทธิภาพ แล้วก็การทดลองกับกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระที่นอกกรอบนะครับ อย่าลืมช่วยกันดูโฆษณาให้จบนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ